サプライズ
Snoop Dogg. Snoop weed every day.
โอเคด้วยนะครับผมพบอีกครั้งนึงนะครับกับช่อง Head Gard TV นะครับผมวันนี้จะมาการ cast เกม Valorant นะครับผมนะก็เป็นเกมเปิดใหม่นะครับผมนะ จะว่าใหม่ไหมมันก็เปิดมาสักพักหนึ่งนะประมาณสักอาทิตย์2อาทิตย์ได้แล้วนะ ก็เป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะเล่นได้แบบว่ามันเลยนะครับแบบ เหมือนเอาแบบ Overwatch มาผสมกับCounter Strike อะฮะ โอเคแล้วก็ไปเริ่มเล่นกันเลยมันก็จะมีหลายโหมดฮะ โหมดนี้ก็จะเป็นโหมดนานหน่อยครับโหมดนี้คือถ้าเรา ชนะครบ13แมตช์นะครับ13แมตช์ในเกมอะฮะ <laughs> พูดแล้วงง13แมตช์นั่นแหละฮะ แล้วมันก็จะชนะครับผมนะทีมเราก็จะชนะแต่อันนี้ถ้าเราครบ4แมตช์ก็จะทีมเราก็จะชนะนะผมนะ เราจะกด play นี้ไม่ได้เนาะ ก็เราเล่นโหมดนี้ให้ดูกันก่อนเลยนะครับผม Close open close open เอาเป็น open แล้วนะ น่าจะเป็นอะไรที่ใช้ได้อยู่ นี่อะไรอ่ะ กด start ไปเลยฮะ ก็ตัดเข้ามาสู่ในตัวเกมกันเลยนะครับผมโอเคผมก็เข้ามาสู่ในหน้าเลือกตัวละครแล้วนะครับผมก็ ผมเล่นเป็นตัวนี้แล้วกัน นะฮะดูเท่ดิแต่คนเขาชอบเล่นตัวนี้นะเฟนิกเนี่ย เฟนิกหรือว่าโฟนิกวะช่างมันแล้วนะฮะ เล่นตัวนี้ด้วยฮะ คืออันนี้เป็น ID ที่ผมสมัครใหม่นะ ID นะผมจำรหัสไม่ได้ครับผมเลยต้องสมัครใหม่ แล้วตัวนี้ผมเป็นตัวที่ผมยังไม่เคยเล่นนะคือที่เหลือเคยเล่นหมดแล้วยกเว้นตัวเนี้ยยังไม่เคยเล่นเลย เราจะมาลองเล่นฮะ ตัวนี้น่าจะเป็นตัว support หรือเปล่านะ เพราะดูจาก skill แล้วมันน่าจะเป็น skill heal ด้วย นี่ฮะหน้าเลือกตัวละครก็จะนานหน่อยนะฮะ ก็ตัดเข้าไปสู่ท่าเล่นเกมได้เลยนะครับผมนะ โอเคผมมาเราเข้ามาสู่ในเกมแล้วนะ แล้วก็กด B เลยครับนี่อัพ skill ก่อนแล้วก็เลือกปืนฮะปืนนี้น่าจะดีสุดแล้วมั้ง โอเค กด B ก็เหมือนการซื้อของของ Paladin นะฮะ ก็ซื้อปืนอะไรพวกนี้ครับก็คล้ายๆ Counter Strike นะไม่คล้ายเหมือนเลยฮะ นี่ครับปืนก็จะแบบอันนี้หน่อย เราจะไปตรงนี้ด้านฝั่งนี้ด้านไม่มีใครไปฮะ นี่ ย่อ มันก็จะมี skill นะเป็น skill ตัวละครนะฮะ เกมนี้ก็เล่นเพลินดีนะครับผมนะแต่ปืนมันยิงยากครับผมนะ มันไม่เหมือนกับพวก Overwatch หรือ ไอ Paladin นะผมนะ กด F ที่ทำอะไรได้กด Q ถ้าจะไม่ผิดเป็นการสร้างกำแพงครับผมนะ อ๋อสร้างกำแพงจริงด้วยครับ กด Z นี่ได้เป็นระเบิดพิษมั้ง มาฮะ โอ้โหจามนิดหน่อย โควิดไหมนี่ เป็นลูกแก้วอะไรอ่ะ อ๋อ เป็นพิษครับผม อ๋อ มันจะเป็นพิษหรือเปล่า น่าจะใช่นะ ผมไม่เคยเล่นตัวนี้ด้วยอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นระเบิดฮิวนะผมนะ อันนี้จะเป็นฮิวเพื่อนได้ ฮิวเพื่อนก่อน ตายไปดิ โอ้โห ตายไปดิครับ double kill ไป จากวันนี้ เอาซะหน่อย อยู่ไหนกัน ยังไม่โดนเลย ยิงกดคลิกขวาเป็นการยิงแบบลูกซองนะผมนะ ปืนนี้กดคลิกขวาเป็นการยิงแบบลูกซองนะ ก็ เพื่อนเราทำอะไรเนี่ย เพื่อน มึงทำอะไรเนี่ยเพื่อน โอ้โห ก็ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเชิงแบบว่า support นะ <laughs> ผมเล่นเกมนะผมก็เล่นแม่งแต่ support นะฮะ นี่ โอ้โห จบเลย จบเลย นี่ครับ แต่โหมดนี้ค่อนข้างที่จะนานนะ คือนานในระดับหนึ่งเลยอะปืนที่ผมถนัดเป็นปืนนี้นะ คล้ายๆสกาผมนะ โอเค ย่อ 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 ย่อย่อ นี่เยสเพื่อนเราย่อด้วยว่ะ ฟึบ เหมือนการตั้งป้อมของบาชันเลยฮะ บาสเตียน บาสเตียน มองอะไรไม่เห็นเลยฮะ เราต้องหลบก่อน หลบ ลูกตุ๊ด สร้างกำแพงก่อนครับ เราก็ไม่อยากตายไงประเด็น โอ้โห ฝั่งนี้เพียบเลย ดักก่อน โอ้โห ตายเลย ตรงนี้โคตรเยอะเลย ก็มันก็จะมีวางระเบิดด้วยนะผมนะ โอ้โห ตอนนี้ แพ้เลย ผมก็จะอัดแค่4แมตช์นะผมนะ เพราะว่า คือเรายังเล่นแมตช์นั้นไม่ได้ งั้นเราก็อัดแค่4แมตช์ก็พอ ผมว่าน่าจะไม่อัดถึง13แมตช์นะฮะ เพราะว่ามันนานเกินนะผมนะ นี่ครับ ลืมซื้อของมานี่ลืมซื้อของแล้ว เป็นซื้อนี้แล้วกันซื้อ เราต้องกดซื้อ skill ด้วยนะผมนะถ้าเราไม่กดซื้อ skill เราก็ใช้ไม่ได้นะ กำแพงคล้ายๆแอนนอร่าครับ ตายไปดิ headshot คมจัดโอ้โห เฮ้ยเพื่อนเราอยู่มันอยู่ตรงนั้นก็หมดแล้วครับ คมจัด ย่อไปทีย่อไปที มองอะไรไม่เห็นแล้ว โอ้โหเกินไปบางทีอ่ะ เพื่อนมันจะตายแล้ว ยิงมัน ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่โกงเลยนะผมนะผมว่ามันไม่ได้โกงหรอกมันเท่อะ ตายเพื่อนกูตายเฮ้ย เพื่อนเราชนะว่ะ ซื้อของ อันนี้ซื้อเป็นปืนนี้นะฮะน่าจะเป็น นี่ครับเราเล่นเป็นแองด็อกซัสฮะ ไม่ใช่ละ ผมก็นี่ก็จะแอนด็อกซัสอย่างเดียวเลย ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เข้า Paladins นะฮะ ไม่ค่อยเล่นเกมในคอมด้วย ช่วงนี้ไปติดเกมในโทรศัพท์มากกว่านะ เอาจริงก็ไม่ค่อยได้เล่นเกมนะดูแต่ YouTube อะดู YouTube ช่อง Head Gard TV ครับผมนะเป็นช่องที่ดีมากเลยนะครับ ก็ เขาก็เล่นเกมค่อนข้างที่จะโหดใช้ได้เลยนะ โดยเฉพาะเกม Paladins หรือเกมอะไรอื่นๆเนี่ยเขาก็เล่นโหดอยู่นะ ก็ไปติดตามกันด้วยนะช่องเนี้ย แน่ขายของเก่งเหลือเกิน ไปไหนละ ตายไปดิ headshot โหดเกินครับบางที โอ้ โอ้เกินไป ตอนนี้น่าจะแพ้ครับ มันปรับเป้าจุดไงอะ แป๊บนึงนะผมขอปรับปุ่มก่อนนะ วิธีปรับปุ่มก็กดมาตรงนี้ฮะ X อยู่ไหนปุ่ม X ผมปรับปุ่ม X ให้เป็น ปุ่ม F ไม่ ปุ่มไม่ใช่เป็นปุ่ม แป๊บนึงนะกดปุ่ม F หมดเลย ปุ่ม Q แป๊บนึงนะผมปรับ ให้นี่เป็นปุ่ม X ก็เป็นตัวอะไรดีอะตัว C ดีกว่าไหม ตัว G ดีกว่าครับน่าจะเป็นอะไรที่ดีกว่า เพราะว่าถ้าเป็นตัว Z มันกดไม่ค่อยติดอะ เพราะนั้นเราปรับเป็นตัว G ดีกว่าตรงไหนเนี่ยตรง X เป็นตัว G G ตรงนี้เป็น โอเค เรามี ultimate แล้วครับผม เราต้องกดซื้อของก่อน ซื้อของ โอเค เกือบซื้อของไม่ทันตะกี้นี้ โอ้แล้วเพื่อนเราออกคนนึงด้วย ดูดิครับเพื่อนเราออกอ่ะ ultimate แล้วน่าจะชุบเพื่อนได้คนหนึ่งนะครับ นี่ อินนาร่า โอ้ แพ้แล้วมั้งนี่เกมนี้ ก็นะฮะเกมนี้ก็เล่นให้ดูคร่าวๆเฉยนะครับผมนะก็เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะมาอีกเล่นอีกโหมดหนึ่งนะครับเพราะว่าอีกโหมดหนึ่งมันจะสั้นกว่าไงผมรู้สึกว่าจะชอบอีกโหมดหนึ่งมากกว่าแต่นี่ผมสมัคร ID ใหม่ผมเลยต้องมาเล่นโหมดนี้ก่อนนะ สวยเพื่อน สวย คือโหมดอีกโหมดหนึ่งก็จะคล้ายๆโหมดนี้แหละครับแต่แค่ลดมาเหลือ4นะ เหลือ4แต้มครับใครถึง4แต้มก่อนก็ชนะนะ โอเค กด report ได้ไหมนี่ ไปเลยครับ โอ้ มันเอาปืนลูกซองมายัดหน้าผมเลยอะตะกี้เนี่ยโอ้บางทีเกินไป แพ้แล้วครับผมนะ เนี่ยถ้าเป็นโหมดโหมด4ตะกี้เนี่ยมันก็จะเราก็จะแพ้แล้วนะผมนะแบบนี้เราก็แพ้แล้ว ก็ จบคลิปเลยนะไม่งั้นคลิปมันจะยาวเกินไปนะ ก็นะครับ ก็ถ้าใครชอบให้ผมมาเล่นอีกก็ คอมเมนต์ได้นะผมนะ คือผมก็ไม่ได้อัพคลิปมา2อาทิตย์แล้วนะผมนะผมรู้สึกแปลกๆเลยไม่รู้เวลาไม่อัพคลิปรู้สึกแบบ ตัวเองขี้เกียจเกินไปแล้วก็เลยมาอัพคลิปซะหน่อยนะผมแล้วก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Welcome to 私たちと一緒に巡る巡愛情ましましバナナでまで精神性努めます君の元気チャージにどやくかな恋した感じも愛した感じも意外と悪くないでしょのどのブレンド。